พามาชม เจ้าโคมัสุ พี ซี หนึ่งร้อยยี่สิบ ขีดหก อี ครับ เจ้าถุงทองหนองคายดินด่วน นี่ครับ สวัสดีครับหนองคายดินด่วนสวัสดีครับ สวัสดีพี่พิงน้องชาว YouTube ครับเมื่อนี้พาถุงทองมา ลื้อขอบบ่อครับ เมื่อวานนี้ขน เมื่อนี้ลื้อครับ เมื่อวานนี้ขุดบ่อ สองสามมือก้อนนั่นขุดบ่อ เมื่อนี้นี่ถมบ่อครับเมื่อนี้ รับเบิดแล้วครับ นี่ครับ จานหง ทำการเอารถลง เอ่อเมื่อนี้จะมาเว้าถึงเรื่องธุรกิจดินครับเมื่อนี้หาแนวมาเว้ากันพี่น้อง พอธุรกิจดินนี่ก็มีอุปสรรคหลายอย่างครับ เรื่องการหาดิน เรื่องการ เอ่อ เดินทาง ทำถนนหนทาง โอ้หลายครับอุปสรรคหลายครับเกี่ยวกับการขนดินนี่ แต่ถ้าจะเป็นถ้าเป็นขุดบ่อขุดสาขุดหยังกะ มีปัญหากับมีปัญหาแต่ รถแมคโครนี่แหละครับ กะ บ่ได้ปวดหัวปานใดแต่พอถ้าเป็นการขนดินปุ๊บนี่ อู้นั่นครับเดี๋ยวอู้นั่นครับซ่า เดี๋ยวก็ดินใส่มาหน่อยเดี๋ยวก็ใส่มา มีก้อนใหญ่ก้อนน้อยอู้หลายอย่างครับ เฮ็ดหยังกับมีอุปสรรคเบิดครับ แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้ พี่ๆน้องๆทุกคนแหละครับ ที่ ทำงานในวงการรถดิน ว่าให้เขาสู่ต่อไปครับเพราะว่าจังได้เพิ่นก็ต้องถม เพิ่นจมเพิ่นว่าอย่างแน่กะอดเอาครับ เพราะว่าเพิ่นบ่ได้มาใส่งวดรถน้ำเฮาดอก ถ้าเพิ่นมาใส่งวดรถซอยเฮานี่จะบ่ว่าจะคำครับ จม จมก็จมไป ถามมาใส่งวดรถซอยกันกะ ดีถามมาใส่กะบ่เป็นหยังครับมึนด้านครับ นี่ครับมาลงแล้วก็ นู่นครับ ตรงบริเวณจะเฮ็ดกับตรงต้นมะพร้าวนะครับถมบ่อบ่อขนาดหน่อยเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหน้างานครับว่าจะเป็นยังไง อาชีพหยังก็มีปัญหามีอุปสรรคครับแต่ว่าเราก็ต้องแก้มันถึกจุดครับมันเพื่อเพื่อจะให้ธุรกิจเราไปรอดได้ จะพยายามจะ ไปไสก็จะพยายามบ่ให้มีปัญหาหลายที่สุดแหละครับเพราะว่า ถ้าสมมติว่าเขาเปิดแผลไว้หลายมีปัญหาหลายนี่มันจะหากินลำบากครับ ในภายภาคหน้า เดี๋ยวจะพาไปเบื้องหน้างานครับพี่น้อง นู่นครับเจ้าถุงทองไปละ ติดตามกันต่อไปครับ เดี๋ยวจะมาจมให้ฟังอีก โอ้หากินลำบากหลายทุกมือนี่ โควิดกับหังมา บรู้ว่าเอียงกระนักกันนะ ชีวิตนี่หากินลำบากหลาย ฝากติดตามครับสวัสดีครับ